พอแตก
ดาวตัว
ไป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 
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
ต้นเจ็บสวย ต้นไม่บอกพี่เลยว่าต้นนี้กับตัวนี้
Easy.
Hello everyone.
โอ้แม่งไม่ตายเหี้ย นิดเดียว
Wait a minute. Who are you?
ไม่มีเกาะสองที่
ที่เดียวดิ
สอง
ไม่ได้แดกผมหรอก
ครึ่งหลอดเป๊ะ
มันโดนที่อื่นอยู่โดนที่อื่น
อยู่นี่นี่ นี่นู่นตัวนู้น
ให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษ
มีครั้งที่ถ้ามีครั้งที่สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดอ๋อได้